น้องเห็นแนวเข็มเด้ น่ะเห็นบ่เขาบอกเรา แต่มันบ่คือเกลือสมุทรว่ะเธอ อันนี้คือเชฟจอยบอกมาเด้อ
ว้ายบ่เคยเห็นปานใดพาอัน
มันราดหน้าเพียง
มันมีดอก กูเพิ่งเห็นนี่แหล้วอันใส่ ผงชูรสนี่ หัวรกหัวร้อนแล้วกู แม่งตายกูตาย เอาเกลือเนี่ยถั่วเอาแต่ผงชูรสหลาย
เอาอยู่เกียร์ก็เอาบ่งอหน่อยคือนางอยู่ดีแท้ เธอเห็นดีเห็นชอบว่าเขาควรใส่หีบอันไหน
หีบใหญ่น่ะมันจั่งพลิกได้ มาอย่ามากินปลาหรอกไป
มา หามึงกัน
ขึ้นเตาแล้วครับขึ้นเตาแล้ว
น้องเห็นแนวเข็มเด้ น่ะเห็นบ่เขาบอกเรา อือเขาต้องเอาสันใส่ล่ะเพราะว่าใส่มันสิบ่สุก แม่นบ่
อืม
จอย มึงเอาว่าหนังว่าหยังนี่จอย
สุกปะ นี่ยังควร
สุกอยู่ สุกอยู่อีกจักหน่อยก่อน กูไม่อยากอายคนเดี๋ยวคนขี่รถมาเห็นบางดิ
จักสิกินได้บ่ได้เด้อบัดกินคือเก่า แซ่บบ่
เนี่ย ควนเต็มกูอยู่
รีวิวหน่อยดิ
แซ่บ
แซ่บ แม่ง
แซ่บว่าตายควายลม เอาจอยมึงเห็นอีหยังปากกู เนี่ย เห็นบ่
ไปกินได้เด้เพิ่งใส่มันเพิ่งใส่มัน เพิ่งใส่มันพู้นแหล้ว ใส่มันสุกอยู่
มันต้องตีออกใส่อันนี้โลดดีกว่า ยังสิสุก
หมกใส่ใบตองบ่
ใบตองใส่ตองใส่
จำ
ส่วนมากกูสิเรียนของของกูเอาจอยเป็นคนเรียน
กูแล่นคือกันแล้วว่ากูอายคนกูเป็นผู้ปิ้งเด้อว่าซั่น